บ่
อืมปลาส้ม วิธีทำปลาส้ม สดๆได้
อ่ะไปโอเคทราบไป
อ่า
เอาไปใช้ต่อไป
โอเค
มาน้องมา พี่สิพาไปอยู่อีสาน
ผมบ้าง
ไปกินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโคกโคกดอกตูมดอกบาน
ใส่
อีสานบ่อึดแนวกิน
อธิบายไป
มีผักอีหินผักกุมผักหวานบ่เชื่อให้นั่งรถผ่านที่เห็นอีสานอุดมสมบูรณ์
มาจากสองไฟไม่เอา
ที่เห็นเห็ดปวกเห็ดไข่
ถุงละสามตัว
ดอกบักใหญ่ละเกิดข่าวจูนคูนจุดจีและแมงกินูนมันบินวุ่นแซวหน้าแซวหลัง
วางก่อนวางก่อนวางก่อนเออวางไว้ทึกก่อนเอามากิน อ่าต่อไป
เห็ดเพาะและเห็ดหำฟานดอกบานคือเห็ดตะปู ยามเกิดดินแตกหูยูเกิดเคียงคู่คอนเห็ดกระด้างจำพวกเห็ดแคบเห็ดนาเกิด
เขาทำมาจากโรงงานหลาสองโล
อืม
ตามนาขาวงาม
เลยสองถุงแล้วมันนี่ถุงนึง
เอาไปตึกแหบ่
สะพรั่ง บ่ได้ซื้อให้เสียส
เขามาจากไหนไม่รู้
บ่
ตังค์เก็บเลาะทางยามไปไรนา
เอาเลยแบ่งมันนี่ถุงนึง
กบเขียดเต้นอยู่โคกโคกร้องโคกโคกยามฝนตกมา
อ๋อ ถุงละสามตัวพอวางไว้ก่อน
ปลาบอนอยู่กลางให้นา
เอาไว้โอเค
เอาแหห่าวมาที่ทั้งปลาทั้งปูบักหอยถ้าติดมานำพร้อมกับแมงระงำละแมงดาลายคู่กระปอมแย่ก็แยะหน้าดู
โอ้ถุงสำนี่เดี๋ยวเขาเอาไปจักสิบถุงเลย
วิ่งลงหูสวดสวดยามแรง
เออ โอเค
ผักติ้วสมติ้วคนลุกแกงใส่ปลาดุกกินแล้วมีแหงแกงบอนใส่ไข่มดแดง
ใส่เบิดตัวใส่เบิดโอ้บ่ได้ดิ ใส่ใส่ถุงนี้บ่ได้
ผักกระแยงกินกับ
เอากระเทิน
พอกระเทิน
ก้อยปลาผักตำนินนะลวกกินกับป่นผักกระโดนกินกับป่นปลาผักกระเดาละกินกับลาบ
จัดถุงใหญ่ โอเค โอเค ตุ้ยใส่ถุงใหญ่สิกินก้อนหมูเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมาทอดกินแก้มเรา
ผักลืมผัวก็แซ่บเขาทา
เลย
ซุปหน่อไม้กับผักกาดหญ้าส่วนผักขาให้แกงใส่กันผักแว่นต้นซุปบักเขือแซ่บบ่เหลือ
ประมาณนั้น นี่ครับผม โอเค ยอดครับ
แล้ว
หน้า
ผมบ่ได้